สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะสองตัวล่างชุดเดียว ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ หกสาม สถิติยังเดินดีต่อเนื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณย้อนหลังกันเลยนะคะ สูตรนี้ดาวเรืองจะคิดคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมด สาม งวดค่ะ เพื่อจะหาค่าของเลขประจำในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ บรรทัดแรกนะคะ เรานำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งนะคะ ตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกสี่คงที่ค่ะ บรรทัดที่สองค่ะ เราหาเรานำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกแปดคงที่เพื่อหาค่าหลักหน่วยค่ะ เรามาเริ่มคิดคำนวณกันเลยนะคะ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองค่ะ สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดนะคะ บวกเจ็ด สองครั้งนะคะ เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่คงที่นะคะ เท่ากับสามสิบห้านะคะ เราใส่ห้าหลัง ต่อมาค่ะ สองบวกสี่ สองครั้งค่ะ เป็นสิบ บวกสี่ เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะคะ เป็นยี่สิบเอ็ด บวกแปดคงที่เป็นยี่สิบเก้านะคะ เราใส่เก้าหลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้นะคะ ห้าเก้า เรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขท้ายสองตัวนะคะ ห้าเก้า เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ บรรทัดต่อมาเลยค่ะ งวดต่อมา เจ็ดบวกเก้านะคะ เท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้า เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้านะคะ ยี่สิบเอ็ดบวกเก้า สองครั้งค่ะ เท่ากับสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสี่คงที่ค่ะ เท่ากับสี่สิบสามค่ะ เราใส่สามหลังค่ะ มาดูบรรทัดต่อมาค่ะ แปดบวกสาม สองครั้งค่ะ เท่ากับสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะ บวกเก้านะคะ เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกแปดคงที่เท่ากับสามสิบแปดนะคะ เราใส่แปดหลัง เรามาตรวจผลเลยนะคะ คำนวณได้สามแปดนะคะ รางวัลที่ออกเลขท้ายสองตัวออกสามแปดเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ มาดูงวดถัดมาเลยนะคะ หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกแปด สองครั้งนะคะ เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสี่เท่ากับสามสิบสี่นะคะ เราใส่สี่หลังค่ะ บรรทัดที่สองค่ะ สอง บวกแปด สองครั้งนะคะ เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหกนะคะ เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปด เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสอง บวกแปดคงที่ เท่ากับสี่สิบนะคะ เราใส่ศูนย์หลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้สี่ศูนย์นะคะ เรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ เข้าสี่ศูนย์ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ งวดถัดมาเลยค่ะ หกบวกศูนย์เท่ากับหกนะคะ หกบวกสี่เท่ากับสิบ บวกศูนย์ของการเท่ากับสิบนะคะ บวกสี่คงที่เท่ากับสิบสี่ค่ะ ใส่สี่หลังนะคะ ห้าบวกศูนย์ สองครั้งเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะ สิบเอ็ดบวกศูนย์เท่ากับสิบเอ็ด บวกแปดคงที่เท่ากับสิบเก้าค่ะ เราใส่เก้าหลังนะคะ เลขประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวเรืองคำนวณได้สี่เก้านะคะ เราต้องรอลุ้นผลค่ะ ว่าเลขที่ดาวเรืองคำนวณนี้จะหลุดหรือว่าจะเข้านะคะ แนวทางสูตรคำนวณหวยนะคะ เผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามได้ค่ะ หรือไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยค่ะ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาวเรืองก็ขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคลค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลนะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ